กอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ดันพิมรี่พายปล่อยซิงเกิลใหม่กันยายนมีเซอร์ไพรส์ เดินหน้าทำโปรเจกต์เพลงใหม่ให้กับนักร้อง แม่ค้าออนไลน์ พิมรี่พายพิมรดาพรสำหรับหนุ่มกอล์ฟณัฐวุฒิศรีหมอกหรือกอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่เผยเซอร์ไพรส์พิเศษซิงเกิลใหม่พิมรี่พายในงานณ ลานอัฒจันทร์ชั้น LG ศูนย์การค้าสยามสแควร์วัน ล่าสุดขนป้ายเชียร์ไปเชียร์พิมรี่พายถึงหน้าเวทีคอนเสิร์ตเดี่ยว อ๋อใช่พิมพ์ขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกวันก่อน ก็ต้องให้กำลังใจเพราะว่าปกติเขาจะไลฟ์ไม่ค่อยได้เจอใคร พอมาได้เจอแฟนเพลงเขาก็ตื่นเต้นมาก เราก็ทำป้ายเชียร์ไฟไปดีกว่าเคียงข้างกันเดี๋ยวเดือนกันยายนเตรียมตัวเจอซิงเกิลใหม่ซิงเกิลใหญ่ด้วยของพิมรี่พาย รับประกันว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน ยังทำงานด้วยกันเหมือนเดิม รักกันเหมือนเดิมครับรักกันมากเป็นน้องรักครับจริงๆพิมพ์ผมกล้าพูดได้ว่ามาถึงจุดนี้ไม่ได้ถ้าพิมพ์ไม่ช่วยสนับสนุนครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ยังอยู่ข้างๆกัน พิมรี่พายดูเป็นคนจริงใจแม้ว่าจะดูแรงๆก็มีการพูดคุยกันเราเป็นพี่น้องกันก็มีการตักเตือนกันอะไรเบรกได้เราก็เบรกอะไรเตือนได้เราก็เตือนอันนี้เขาก็เริ่มเข้าใจเขาก็มีการลดราวาศอกเขาเป็นคนตลกใช่ๆเพลงใหม่จะมีเซอร์ไรเสียงไง เซอร์ไพรส์เรายังอุบไว้ก่อนแต่เรามีเซอร์ไพรส์แน่นอนไปชมกันเดือนกันยายนนี้ครับเตรียมโปรเจกต์นี้มานานแค่ไหนโหนานครับตั้งแต่ต้นปีแล้วครับแต่ละเพลงจึงทั้งนั้นพิมเขามีความตั้งใจแล้วก็เวลาเขาอยากทำอะไรเขาทำจริงเขาก็เรียนรู้ไวเก่งมากนอกจากเป็นแม่ค้าออนไลน์ร้องเพลงก็ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดารอดูซิงเกิลใหม่แล้วกันสนุกแน่นอนโชว์ล่าสุดก็ทำออกมาแจ๋วเลยกระแสดี ได้ให้คำแนะนำเยอะไหมเรียกว่าให้กำลังใจกันเป็นเหมือนพี่น้องกันครับ ล่าสุดน้องชูใจขึ้นคอนเสิร์ตแล้วไม่กลัวไม่ตื่นคอนเสิร์ตเลย หายตื่นเวทีแล้วครับก็ขึ้นเวทีสนุกสนุกกันมากกว่าช่วงนี้เขาติดดูคอนเสิร์ต เขาชอบวง4EVE และเขาก็อยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเขาก็เลยจะตามพ่อไปคอนเสิร์ต ถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่นในผับอีเวนต์ในห้างเขาก็จะขอติดมาดูด้วยช่วงนี้อยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ปครับ เตรียมการอะไรไว้หรือยังยังไม่ได้เตรียมการอะไรคิดว่าเขาคงชอบฟังเฉยๆแล้วก็อินมากๆอินกามิกาเซ่มากเดี๋ยววันที่15ตุลาคมก็ว่าจะพาไปดูกามิกาเซ่ จองคิวไปแล้วว่าจะไปดูมีส่งเรียนอะไรเป็นพิเศษไม่ได้ส่งเรียนอะไรเป็นพิเศษครับเขาก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กตามประสาเหมือนเขาชอบมากกว่าแล้วเขาก็ชอบที่จะอยู่บนเวทีฉายแววแบบลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นตอนนี้ยังเด็กมากก็เลยไม่คิดว่าฉายแววอะไรอนาคตเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนเองคุณพ่อว่ายังไงอยากดันลูกมันแล้วแต่เขาชอบอะไรมากกว่าถ้าเขาชอบสิ่งนี้ก็อาจจะสนับสนุนตอนนี้เขาชอบหลายอย่างชอบทำอาหารชอบวาดรูปแนวแนวศิลปะแนวแนวนั้นมากกว่า พร้อม support ทุกทาง พร้อม support อะไรก็ตามที่เขาชอบ ตอนนี้ร่วมงาน 3 ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่แล้ว เป็นเกียรติมากสำหรับวงการเพลงไทย LDH Japan ถือว่าเป็นค่ายใหญ่มากในประเทศญี่ปุ่นแล้วเขาก็ให้เกียรติด้วยการมาเป็น partner กับเรา ทาง High Cloud Entertainment ก็ได้บอยกรุ๊ปทั้งสองวงมาทำกิจกรรมบ้านเราแล้วก็ได้เห็นน้องๆต้อนรับอย่างอบอุ่น ผมก็เลยรู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วจากนี้ 6 เดือนที่เราจะศึกษาทำงานร่วมกันทั้งสองประเทศ feedback เป็นอย่างไรบ้าง ผลลัพธ์น่าจะออกมาสวยงาม เพราะน้องๆมีฐานแฟนคลับอยู่ที่ประเทศไทยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะคาดหวังต่อไปคือการก้าวเข้าไปสู่ตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย รวมถึงการก้าวข้ามผ่านพรมแดนต่างๆไปพร้อมกันทำให้ T-Pop และ J-Pop ได้มีความสัมพันธ์เป็น Asian Pop บุกตลาดเลย กำลังคิดว่าจะเข้าไปสู่ตลาด Asian Pop ตอนนี้เท่าที่ติดตามกันดูก็บินไปหลายประเทศ บินไปลาวเวียดนามและกำลังจะไปเกาหลีอีกรอบหนึ่ง ก็มีการประชุมกันหลายประเทศเหมือนกัน ทุกคนก็เห็นด้วยเท่าที่ดูแล้วลิซ่าก็เพิ่งสร้างชื่อเสียงในประเทศไทย ขึ้นไปรับรางวัล VMAs 2022 แล้วก็ขอบคุณเป็นภาษาไทย ผมก็เลยคิดว่าตอนนี้กำแพงของภาษามันได้พังทลายไปหมดละเคป๊อปทำให้เห็นกำแพงของภาษาพังทลายสิ่งที่จะต้องเข้ามาเสริมคือคุณภาพ เพราะฉะนั้นหาเอกลักษณ์และคุณภาพใส่ เราจับมือกันไปผมคิดว่าเราจะต้องมีเป็น Asian Pop ได้แน่ๆ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ช่องข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ